ไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆสักคำให้ลึกซึ้ง ไม่ต้องบรรยายอะไรให้สวยเลิศเลอไม่ว่าอะไรมันคือเหตุผลที่ฉันนั้นรักเธอให้รู้ว่ารักเธอเท่านั้น
เนี่ยครับ กำลังจะมาส่งเค้ก
พอ เปลี่ยนเอาใครทดแทน
สวัสดีครับวันนี้วันเกิดอี้นะครับวันเกิดแฟนซื้อเค้กมาเซอร์ไพรส์ครับตอนนี้เจ้าตัวยังไม่รู้เลยเนาะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงโอเค
สักอย่าง ก็มีเธอคนเดียวทั้งหัวใจ จะเป็นจะตายก็ไม่สำคัญ
Happy birthday to you. Happy
To you.
you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
อธิษฐาน โอ้ยให้
เลิกเลยไม่ว่าอะไรมันคือเหตุผลที่ฉันนั้นรักเธอให้รู้ว่ารักเธอเท่านั้นพอ